สวัสดีครับ ท่านผู้ติดตามรายการเป็นข่าวเล่าเรื่องทุกท่าน วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ผมก็ได้นำเรื่องเล่าที่เป็นตำนานเรื่องเล่าของไทยๆนำมาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังกัน พร้อมแล้วกดไลค์กดติดตามแล้วไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยครับ เรื่องที่ผมจะนำมาเล่ากันในวันนี้ก็คือ นาคีพญานาค เจ้าแห่งบาดาล ลักษณะของพญานาคตามความเชื่อในแต่ภูมิภาคจะแตกต่างกันไป แต่พื้นฐานคือมีลักษณะตัวเป็นงูใหญ่ มีหงอนสีทอง และตาสีแดง เกล็ดเหมือนปลา มีหลายสีแตกต่างกันไปตามบารมี บ้างก็มีสีเขียว บ้างก็มีสีดำ หรือบ้างก็มีเจ็ดสี และที่สำคัญคือ ตระกูลธรรมดา องค์ท่านจะมีเพียงเศียรเดียว แต่ถ้าพญานาคตระกูลที่สูงขึ้นไปนั้น จะมีตั้งแต่3เศียร 5เศียร 7เศียร และ9เศียร พญานาคจำพวกนี้ องค์ท่านจะสืบเชื้อสายมาจากพญาเศรษฐนาคราช หรืออนันตนาคราชผู้เป็นบัลลังก์ขององค์พระวิษณนารายณ์ปมนาถณเกษียรสมุทร อนันตนาคราช เล่ากันว่า องค์ท่านจะมีกายใหญ่โตมหึมามีความยาวไม่สิ้นสุด มี 1,000 เศียร ท่านเกิดทั้งในน้ำและบนบก เกิดจากครรภ์และจากไข่ มีอิทธิฤทธิ์สามารถบันดาลให้เกิดคุณและโทษได้ และท่านสามารถจะแปลงร่างเป็นเทพบุตรหรือเทพธิดารูปร่างสวยงาม กล่าวว่าทางฝั่งไทยและฝั่งลาว ต่างมีกษัตริย์แห่งนาคราชหรือนาคาธิบดีแยกกันปกครองดูแล ฝั่งลาวคือพญาศรีสัตตนาคราช เป็นกษัตริย์พญานาคฝั่งลาว มี7เศียร ส่วนฝั่งไทย คือพญาศรีสุทโธนาคราช เป็นกษัตริย์พญานาคฝั่งไทย มี1เศียร พญาศรีสุทโธ ท่านชอบจำศีลบำเพ็ญเพียรและปฏิบัติธรรม มีนิสัยอ่อนโยน มีเมตตา ไม่ชอบการต่อสู้ ชอบมาปฏิบัติธรรมที่พระธาตุพนม โดยมอบหมายให้เหล่าอมาตย์ดูแลแทนในระหว่างที่หลบมาจำศีลภาวนา เหล่าอมาตย์ได้แก่1พญาจิตตนาคราช ท่านรักสวยรักงาม มีเขตแดนปกครองของตนตั้งแต่ตะลีฟู ถึงจังหวัดหนองคาย ตามแนวแม่น้ำโขง โดยมีที่สุดแดนอยู่วัดหินหมากเป้ง 2. พญาโสมนาคราช มีเขตแดนปกครองตั้งแต่วัดหินหมากเป้งจนถึงวัดพระธาตุพนม สุดเขตแดนที่แก่งกระเบา พญาโสมนาคราช มีอุปนิสัยคล้ายพญาศรีสุทโธนาคราช คือชอบปฏิบัติธรรม จึงเป็นที่ไว้วางใจและโปรดปรานแก่พญาศรีสุทโธนาคราช 3. พญาชัยนาคราช มีเขตแดนจากแก่งกระเบา เลื่อยไปจนสุดแดนที่ปากแม่น้ำโขง ลงในทะเลเขมร ท่านนี้มีอิทธิฤทธิ์มาก ชอบการรณรงค์ทำสงคราม คือชอบการต่อสู้เป็นนิสัยใจคอ พญานาค เป็นราชาแห่งงู จัดเป็นเดรัจฉานด้วย เพราะมีลำตัวไปทางขวางและไม่สามารถบรรลุธรรมได้ แต่ก็จัดอยู่ฝ่ายสุคติภูมิ อยู่สวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกา นาค แบ่งออกเป็นสี่ตระกูลใหญ่คือ ตระกูลฉัพพยาปุตตะ เป็นพญานาคตระกูลสีรุ้ง ตระกูลเอราปถะ เป็นพญานาคตระกูลสีเขียว ตระกูลวิรูปักษ์ เป็นพญานาคตระกูลสีทอง ตระกูลกัณหาโคตมะ เป็นพญานาคตระกูลสีดำ พญานาคสามารถเกิดได้ทั้งสี่แบบคือ เกิดแบบโอปปาติกะ คือเกิดแล้วโตทันที ผุดเกิดสำเร็จเป็นตัวเป็นตน เช่น พรหม เทวดา เปรต หรือสัตว์นรกทั้งปวง เกิดแบบสังเสชะ เกิดในสิ่งที่หมักหมม ในเปลือก ในตม ในที่ชื้นแฉะ หรือด้วยเหงื่อไคลโดยไม่อาศัยฟองไข่และครรภ์ของมารดา คือเกิดนอกครรภ์ เช่น หนอน หรือเชื้อแบคทีเรีย เกิดแบบชลาพุชะ เกิดจากครรภ์ยังสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนม เกิดแบบอัณฑชะ เกิดจากฟองไข่ พญานาคชั้นสูง เกิดแบบโอปปาติกะเป็นชนชั้นปกครอง ที่อยู่ของพญานาคมีตั้งแต่ในแม่น้ำหนองคลองบึงต่างๆ ในอากาศไปจนถึงสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกา ผู้ปกครองสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกาด้านทิศตะวันตก เหตุที่มาเกิดเป็นพญานาคเพราะทำบุญเจือด้วยราคะ หรือมีจิตผูกพันกับแม่น้ำและพญานาค หรืออธิษฐานจิตขอให้เกิดเป็นพญานาค ถึงแม้ทำบุญมามากแค่ไหน พอที่จะไปเกิดสวรรค์ชั้นสูงๆกว่านี้ได้ แต่ถ้ามีจิตผูกพันยึดติดกับอะไร ตายไปก็จะไปตรงนั้น ดังนั้น ควรยึดถือพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งสูงสุด เพราะเป็นสมรรถนะอันประเสริฐที่สุดเพียงหนึ่งเดียว พวกพญานาคอยู่ในการปกครองของท้าววิรูปักษ์ผู้ปกครองสวรรค์ชั้นจาตุระมหาชิกาด้านทิศตะวันตก เหตุที่มาเกิดเป็นพญานาคเพราะทำบุญเจือด้วยราคะ ประเภทของพญานาคหากแบ่งตามลำดับชั้นตามหน้าที่ไว้เป็น4พวกคือ นาคสวรรค์ มีหน้าที่เฝ้าวิมานเทพและเทวดา นาคกลางหาว มีหน้าที่ให้ลมให้ฝน นาคโลกบาลมีหน้าที่รักษาแม่น้ำลำคลอง และนาครักษาขุมทรัพย์ เมื่อรวมนาคทั้ง4พวกแล้วจะมีพญานาคทั้งสิ้น512ชนิด และแบ่งออกเป็นประเภทใหญ่ๆได้2ชนิดคือ กามรูปีพญานาค พญานาคที่เสวยกามคุณ อภามรูปีพญานาค พญานาคที่ไม่เสวยกามคุณ พญานาคบางพวกมีอายุสั้น บางพวกก็มีอายุยืน อาจจะมีอายุยาวนานเป็นกันก็ได้ อย่างพญานาคตัวหนึ่ง ชื่อพญานาคกาละ มีอายุยืนยาวมากตั้งแต่พระพุทธเจ้ากุสันทะจนถึงพระสมณโคตมะ และจะมีอายุไปจนถึงพระศรีอริยเมตไตรตามปกติพญานาค จะกลัวพญาครุฑ พญานาคที่พญาครุฑไม่สามารถกินเป็นอาหารได้มีอยู่7จำพวกด้วยกันคือ 1. พญานาคที่มีชาติกำเนิดละเอียดกว่าและภพภูมิที่สูงกว่าพญาครุฑ 2. กัมพตสัตตพญานาค 3. รัตตระพญานาคราช 4. พญานาคราชที่อาศัยอยู่ในมหาสมุทรสีทันดรทั้ง7สมุทร 5. พญานาคราชที่อาศัยอยู่บนพื้นดิน 6. พญานาคราชที่อาศัยอยู่ในภูเขา 7. พญานาคราชที่อาศัยอยู่ในวิมาน พญานาคที่กล่าวมานี้เป็นพญานาคที่ปรากฏอยู่ในชาดกทางพระพุทธศาสนา พิษของพญานาค พญานาคเป็นพญางู เมื่อนึกถึงงูก็ต้องนึกถึงพิษของงู ความน่าเกรงขามของพิษพญานาค ในคัมภีร์ปรมัตถโชติกะพะมหาอภิธรรม มัตตถสังหดีกา ปริเฉทที่5 จัดหมู่ของพญานาคไว้ตามชนิดของพิษแบ่งออกเป็น4จำพวกคือ พญานาคมีพิษชนิดหนึ่ง ถ้ากัดผู้ใดแล้วร่างกายจะ แข็งไปหมดทั้งตัว อวัยวะต่างๆแม้จะยืดหรืองอหรือเหยียดออกไปไม่ได้ก็จะปวดทรมานมาก 2. ปูติมุขพญานาค พญานาคชนิดนี้มีพิษชนิดหนึ่ง ถ้ากัดผู้ใดแล้วแผลจะเน่าเปื่อย มีน้ำเหลืองไหลออกมาตลอดเวลา อันคิมุขพญานาค พญานาคนี้มีพิษชนิดหนึ่ง ถ้ากัดผู้ใดแล้วจะเกิดความร้อนไปทั้งตัว และรอยแผลที่ถูกกัดเป็นบริเวณรอยคล้ายถูกไฟไหม้ 4. สัทธมุขพญานาค พญานาคนี้มีพิษชนิดหนึ่ง ซึ่งผู้ใดโดนกัดแล้วก็จะเหมือนถูกฟ้าผ่า พญานาคทั้ง4ประเภท มีวิธีการที่ทำอันตรายด้วยวิธีแตกต่างกันดังนี้ 1. ใช้เขี้ยวพิษขบกัด แล้วพิษจะค่อยแผ่ซ่านไปทั้งตัว 2. ใช้ตามองดูแล้วพ่นพิษออกมาทางตา 3. มีพิษไปทั่วร่างกาย เพียงแต่ใช้ร่างกายกระทบเข้า ก็แผ่เป็นพิษออกมาได้ 4. ใช้ลมหายใจพ่นพิษออกมา และพิษนั้นจะแผ่ซ่านออกไปทั่วร่างกาย องค์นาคาธิบดี ทั้ง9พระองค์ นั่นคือกษัตริย์แห่งเมืองบาดาลที่ปกครองวังนาคินต่างๆ ซึ่งแต่ละพระองค์เป็นพญานาคที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ อยู่ในศีลธรรมทั้งสิ้น องค์นาคาธิบดีทั้ง9พระองค์มีพระนามดังต่อไปนี้ 1. พญาอนันตนาคราช 2. พญามุจลินนาคราช 3. พญาภุชงค์นาคราช 4. พญาศรีสุทโธนาคราช 5. พญาศรีสัตนานาคราช 6. พญาเพชรพัชรนาคราช หรือพญาเกศแก้วนาคราช 7. พญานาคาแสนสิริจันทรานาคราช 8. พญา ยัสมันนาคราช 9. พญาคันตระศรีเทวานาคราช องค์นาคาธิบดีเทียบเท่ากับพระเจ้าแผ่นดิน หรือกษัตริย์ องค์นาคาธิบดีศรีสุทโธ แต่เดิมเป็นนามธรรมดาสังเกตจากที่มีเศียรเดียว แต่ได้เป็นองค์นาคาธิบดีกษัตริย์แห่งนาคฝั่งไทย เพราะพระองค์อิศวรประทานให้ เนื่องจากได้ทำความดีความชอบในการค้นหา โคสุภราชขององค์อิศวร เมื่อคาโคสุภราชหนีมาเที่ยวบนโลกมนุษย์ โดยองค์นาคาธิบดีศรีสุทโธเป็นผู้ค้นพบโคสุภราช พญานาคราช พญานาคินีเทียบเท่านายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีนาค นาคี เทียบเท่าผู้ว่าราชการจังหวัด ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ นาคผู้ นาคเมีย เทียบเท่าประชาชนทั่วไปที่ถือว่าเป็นคนมีศีล เงือกผู้ เงือกเมีย เทียบเท่าประชาชนทั่วไปแต่ไม่ได้ถือศีลใดๆ งูตัวผู้ งูตัวเมีย เทียบเท่าประชาชนทั่วไปที่ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว ปกติเหล่าพญานาคจะเป็นผู้ถือศีลแปดเคร่งครัดมาก พญานาคจะไม่ทำร้ายใคร แต่ก็มีพญานาคชั้นเลวที่ชอบทำร้ายมนุษย์ตามแม่น้ำ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับ กับเรื่องราวของนาคีพญานาคเจ้าแห่งบาดาลที่ทางรายการเป็นข่าวเล่าเรื่อง ได้นำมาเล่าให้ท่านฟังกันในวันนี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจให้กับเราด้วย และถ้าอยากให้เรานำเรื่องไหนมาเล่า ก็พิมพ์บอกกล่าวกันมาในคอมเมนต์ด้านล่างสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ